อุ้ย สวัสดีครับ วันนี้พับกบแฮ่พบกับ Talk About Denim ฉบับนักศึกษาฝึกงาน ใน อี พี นี้พี่โอได้ให้ mission มาว่า กางเกงยีนเลอะโคลนต้องกินไอติมหรือเปล่า เฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> กิน ต้องซักยังไง ก็ เดี๋ยวไปตามหาเพื่อนซีผมก่อนว่า ไม่รู้ว่ามันหายไปไหน หรือว่าพี่โอ หรือว่ามันเสียใจตรงที่พี่โอแกล้งมันเนาะ เออ เดี๋ยวไปถามหาลุงลุงป้าป้าดีว่าเห็นไอ้แบงค์หรือเปล่า ยายเห็นไอ้แบงค์ไหมครับ
ไม่เห็นครับ
ไอ้แบงค์ไปไหนวะเนี่ย พี่เล็กเห็นไอ้แบงค์ไหมพี่
เออไม่เห็นเลยอ่ะ อู้เหรอ ยังไม่ให้ผ่านงานเลยไปตามมาเลย
โอ้ไม่เอา
ข้างหน้าไม่มีอ่ะ อืม
ป้าเห็นไอ้แบงค์ไหมครับ
ใจ ไม่เห็นครับ
อ้าวไม่เห็นอีกแล้ววะ แล้วมันไปไหนวะไอ้แบงค์เนี่ย โอ้ย เดี๋ยวขึ้นไปถามพี่หมีดีกว่า โอ้ยเหนื่อย พี่หมีเห็นไอ้แบงค์ไหมพี่
อืมไม่เห็นนะ
อ๋อโอเคครับ โอ้เหนื่อยเว้ย พี่หนึ่งครับ พี่หนึ่งเห็นไอ้แบงค์แล้วพี่
อ้าวพี่ก็นึกว่าเราอยู่ด้วยกันหาแบงค์เหรอ
อ่ะหายแบงค์นี่ผมหาทั่วแล้วเนี่ยเหนื่อยแล้วเนี่ยพี่
ไอ้แบงค์แบงค์แบงค์อยู่ป่าหรือเปล่า
มันไปทำอะไรพี่ในป่า
ไม่รู้เห็นพวกเราชอบไปทำอะไรกันในป่าไม่แน่นะแบงค์มันอาจไปทำอะไรในป่าก็ได้
อ้าว อุ้ย อุ้ย ผมว่าไอ้แบงค์โดนแล้วล่ะพี่
เออบอสชอบพาไปป่าเลยไม่ใช่มันไปทำอะไรแถวป่าเปล่า
โอ้ย เดี๋ยวผมไปตามหามันก่อนนะพี่
อืมอืม โอเคโอเคครับ
อุ้ยยังไม่ไปอ่ะมาแล้วพี่
โอเคครับ
โอ้ย พูดแล้วเหนื่อยแม่งจริงบอสก็ให้ challenge มา นี่มันเป็นป่านี้นะครับทุกคนที่พี่หนึ่งบอก มันเข้าไปในนี้ได้แหละ โอ้ นี่มัน นนทบุรีจริงปะวะ เอ๊ะแบงค์มันจะมาอยู่อะไรตรงนี้ พี่หนึ่งก็บอกมั่วซั่วโอ้โห ป่าแบบว่า ดูเลยครับป่าเต็มเลย ผมก็ไม่เข้าใจว่า มันจะมาอยู่อะไรทางนี้ผมว่าไม่น่ามีนะน่ากลัวจะตาย เรากลับดีกว่า <laughs> ผมนี่แบบว่า
Run.
นี่ก็น่าจะเป็นที่สุดท้ายที่ใน PIGER WORKS แล้วครับที่ต้องมาตามหามันน่ามันน่าจะอยู่ในนี้แหละครับผมว่า เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอะ วัยรุ่นทำอะไรอะ
เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ เขาพูดกันว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัวใจฉันว่าสาย
โอ้ย กางเกง PIGER WORKS เนี่ยนะ โอ้ตามเหยียมตาทาคาตาเลยนี่ขโมยมานี่
ไม่ไม่ขโมยไม่ไม่ขโมย
โอ้ขโมยมานี่
ไม่ขโมย ไม่ได้ขโมยนี่
เห็นคาตานี่เลอะโคลนนี่เลอะโคลนนี่
ไม่ไม่
เลอะโคลนนี่
ไม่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 เลอะโกนเลอะมือนี่
โอ้ เต็มเลยนี่ โอ้นี่โอ้มันไม่ใช่อะไรพันนี้นี่นี่โอ้ยออกมา มั่วแล้วเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องอะไรพันนี้นี่
ห้องเพื่อนผมมีตั้งเยอะ
โอ้ย เห็นคาตาเลยโอ้ยออกมาออกมาเลยออกมา
นี่มันห้องครัวผมนี่มาม่าก็มี
โอ้ย
กินไหม
โอ้ไม่เอาหรอกเอ้ยออกมาเลยออกมา
ไม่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 ประตูมันล็อกออกไม่ได้นี่
โอ้ ยอะไรนี่กูจะถามมึงครั้งสุดท้ายนี่มึงจะออกมาไหมนี่
ไม่ไม่ไม่ได้รักเจ้าไม่ได้รักเจ้าพี่รักแต่น้องพี่รักแต่น้องพี่ไม่ได้รักเจ้าพี่รักแต่น้อง
เออ
บ้า
เออมีโกนมีโกนเอ้
โอ้
ยบ้าแล้วบ้าแล้ว
ย เออ
อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการ วิธีการซักโคลน แบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับ หลังจากที่ผมไปตามหาเพื่อนซีของผมมาเนี่ย ผมว่ามันอยากจะทำอุปกรณ์อื่นมากกว่า แต่ ตอนนี้ผมก็เลยเอากางเกงยีน ที่มันเอาไปเลอะโคลนมาเนี่ย มา ทำการวิธีซักสาธิตวิธีซักให้เพื่อนๆดูว่า ว่ามันจะออกหรือเปล่า ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เอากางเกงไปยีนไปตากให้แห้งนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นอินเสิร์ตให้ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เอากางเกงยีนที่เลอะโคลน ไปตากให้แห้ง แล้วหลังจากนั้น เอา โคลนที่แห้งเนี่ยเอาไปปัด ย้ำนะครับว่าแดดต้องเป็นแดดอ่อนไม่ใช่แดดแรงนะครับไม่งั้นจะทำให้คุณภาพกางเกงยีนเสียได้ พอมาถึงขั้นตอนที่สองนะครับ หยิบแป้งมาเอามาเพื่อมาปัดฝุ่นนะครับ ปัดฝุ่นโคลนที่มันแห้งๆนะครับ ปัดให้ออกหมดเลยนะครับ ที่มันยึดเกาะตรงนี้ ที่มันไม่ได้แรงไป หลังจากที่เราเอา แป้งขัดคราบโคลนออกจนหมดแล้วจนเหลือคราบโคลนบางๆ หลังจากที่เราเอาแป้งขัดคราบโคลนออกหมดแล้วนะครับจนเหลือคราบโคลนบางๆแบบนี้เนาะ ก็ มาต่อในขั้นตอนที่สามกันเลย ขั้นตอนที่สามก็จะเป็นวิธีการ เอา แฟบ น้ำแฟบ แช่ลงแช่ในกางเกงเนาะเอาน้ำแฟบ ตีน้ำแฟบ หลังจากที่เราเอาแป้งขัดคราบโคลนเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเหลือเป็นคราบโคลนบางๆแบบนี้เนาะ ก็ แล้วก็มาสู่ขั้นตอนที่สามกันเลย ขั้นตอนที่สามนี่ก็ นำกางเกงไป แช่น้ำแฟบสิบห้านาทีนะครับ แต่บางคนดูจากเว็บไซต์แล้ว บางคนก็ใช้น้ำส้มสายชูหรือน้ำอุ่นแต่วันนี้เราใช้น้ำแฟบเนาะ เพื่อที่จะให้มันกระจัดได้คราบได้ดีที่สุด โอเคมาเริ่มกันเลย น้ำเนี่ย
โอเคมาทำอะไร ใส่แฟบ ตีฟอง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไหนๆอันนี้ก็รอตีฟองนะครับ ตีฟองเสร็จแล้วก็ใส่เลยนะครับแต่ปกติแล้ว เขาจะกลับด้านกางเกงยีนแต่เนี่ยโคลนมันเลอะภายนอกแล้วก็แช่ไปทั้งอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็แช่ให้มันจมไปเลย แช่แช่โอ้โอ้เย่ โอ้ย โอ้มันจะเห็นนะครับว่า แช่ลงไปแล้ว ครับมันก็จะเริ่มหายเริ่มจางลงไป นี่แล้วก็ รอสิบห้านาทีนะครับ แช่ลงไปเลย ครับรายการเดี๋ยวของกู อ่ะขอย้ายที่นะครับเมื่อกี้ร้อนชิบหายเลย หลบแดดหน่อย อ่ะ ตอนนี้ก็หลังจากผ่านไปสิบห้านาทีนะครับ ก็จะเห็นว่ากางเกงยีนนะ เปียกเพราะแช่น้ำ แต่เราก็จะหยิบขึ้นมาดูเลยนะครับว่ามัน มันออกจริงๆนะครับ ในในสิบห้านาทีเนี่ยแล้วก็ ช่วยเอามือกระยีกระยีก็ได้ครับครับมันก็จะหลุดง่ายขึ้น นี่ครับ ออกออกออกเกือบหมดเลยนะครับ อ่ะแล้วเราก็มาเข้าขั้นตอนที่สี่กันเลย ขั้นตอนนี้ก็ แป้งอะแป้ง แป้ง โอเค ขั้นตอนนี้ก็เอาแป้งลง อันนี้คือแป้งเบาๆนะครับ หลังจากนั้นก็กลับด้านนะครับ แป้งอีกด้านหนึ่ง ตอนนี้คราบสกปรกก็จะหายออกเกลี้ยงเลยนะครับ อี โอเคเราก็ขัดเสร็จแล้วนะครับคราบสกปรกมันก็หายไปหมดแล้ว ดูได้เลย หายเกลี้ยง แล้วเราก็เอากางเกงไปยีนไปแช่น้ำต่อ อีกสิบห้านาที หลังจากที่เราเอาไปแช่น้ำเปล่ามาซักด้วยน้ำเปล่าต่อนี่ ก็จะได้เป็น เป็นแบบนี้นะครับสภาพก็ โชว์โชว์ไปโชว์ ไกลไปไกลไป ก็จะได้แบบมาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปขั้นตอนสุดท้ายกันเลยขั้นตอนการตากแดด โอเคนะครับ หลังจากที่เรามาขั้นตอนสุดท้ายกันเลยก็ ขั้นตอนการตากเนาะก็ ตากตั้งอย่างนี้เลยนะครับ มึงคิดจะช่วยอะไรบ้างไหมเนี่ย โอ้เห็นไหมครับว่า คราบโคลนมันหายออกหมดเลย เห็นแล้วเห็นแล้ว
กี่นาทีตากกี่นาที
ฮะ
บอกเดี๋ยวตากแดดเลย
ร้อนชิบหาย
嘿，傲笑万重浪。